สวัสดีทุกท่านครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่รักสุขภาพสาย healthy ทั้งหลายครับ บุรีรัมย์มาราธอนท่านรู้จักดีนะครับ เป็นทัวร์นาเมนต์การวิ่งมาราธอนที่โด่งดังไปทั่วประเทศและทั่วโลกไปแล้วครับ หลายท่านอยากเดินทางมาก่อน แต่ก็ไม่ทราบว่าจะไปซ้อมวิ่งมาราธอนที่ไหนครับ วันนี้มารู้จักสถานที่สำหรับการซ้อมวิ่งมาราธอนกันครับ ขอบคุณสำหรับกดไลค์ Subscribe ติดตาม ขอบคุณนะครับ ที่แรกเลยครับ ละลมครับ ลู่วิ่งและเดินออกกำลังกายมาตรฐานครับ ละลมลูกที่หนึ่งครับ ระยะทางโดยรอบ แปดร้อย เมตรนะครับ ดังภาพที่ท่านเห็นนะครับ เป็นสระน้ำ มีลู่วิ่งล้อมรอบ แปดร้อย เมตรครับ อยู่ใจกลางเมืองครับผม ที่นี่ประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์นิยม ออกมาเดินออกกำลังกายหรือ jogging เป็นอย่างยิ่งทีเดียวครับ บรรยากาศดีมากครับมีลานแอโรบิกแดนอยู่ข้างๆด้วยครับ ข้ามถนนมาอยู่ติดกันเลยครับ ละลมลูกที่สอง ลูกที่สามครับ ระยะทางรวมกัน หนึ่งพันสองร้อย เมตรครับ ดังภาพที่ท่านเห็นนะครับในยามค่ำๆ ประมาณ หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ นะ เส้นทางโดยรอบก็จะมีการเปิดไฟ ให้ความสว่าง ให้ประชาชนได้เดินออกกำลังกาย
ลูกที่สองนะครับ
หรือจ็อกกิ้ง
อันนี้ละลมลูกที่สองครับ
นะ ปลอดภัยมากครับ บรรยากาศโดยรอบสวยงามร่มรื่นครับผม นี่ครับ คือลักษณะของเส้นทางเดินออกกำลังกายนะครับ เหมือนกันนะครับ นะฮะ เป็นลู่ jogging และ walking มาตรฐานนะครับ ขนาดวิ่งสวนกันได้อย่างสบายๆนะครับ นี่คือละลมลูกที่สองและลูกที่สามนะครับ ระยะทางรวมกัน หนึ่งพันสองร้อยเมตรครับ
ลูกที่สามนะครับ อันนี้เป็นละลมลูกที่สามครับผม
ไฟสว่าง ทางสะดวกครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับ ร่มรื่น นะครับ ไฟสว่างนะครับ ประชาชนนิยมมาเดินออกกำลังกาย แล้วก็วิ่ง jogging นะครับ ตั้งแต่ประมาณ ห้าโมงเย็นจนถึงประมาณสองทุ่มในทุกๆวันครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านได้มีโอกาสได้มาเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์หรือมาร่วม บุรีรัมย์มาราธอนสามารถมา ซ้อม jogging ณจุดตรงนี้ได้ครับ
สะพานข้ามไปยังละลมลูกที่สี่ครับ
ระยะทางโดยรอบ สองพันหนึ่งร้อย เมตรครับ
ละลมลูกที่สี่ครับ ลูกนี้ยาวที่สุดเลยนะครับ นะฮะที่มองไปนั้นยังไม่ได้สุดฝั่งนะครับเดี๋ยวจะพาเดินไปรู้จักละลมลูกที่สี่นะครับยาวที่สุดเลยครับ เส้นทางเดินการ jogging หรือการ เดินออกกำลังกายก็แบบเดียวกันครับ มีต้นไม้ร่มรื่นครับผม นะฮะ ร้านอาหารข้างทางครับ ความปลอดภัยไม่ต้องห่วงครับนี่คือ ละลมลูกที่สี่ซึ่งมีระยะทางยาวที่สุดครับ สะพานข้ามละลมลูกที่สี่ครับ ยังไม่สิ้นสุดของละลมลูกที่สี่นะครับ ถ้ารู้สึกเหนื่อยแล้วก็ข้ามสะพานตรงนี้ได้เลยครับ ที่เห็นไกลๆคือจุดสิ้นสุดของละลมลูกที่สี่ครับ เดี๋ยวเราไปเดินให้สิ้นสุดของละลมลูกที่สี่กันเลยนะครับ นี่ครับ จุดสิ้นสุดของละลมลูกที่สี่ครับ นะที่มองเห็นนั้นคือสะพานข้ามนะครับที่ เอ่อเพิ่งบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ละลมลูกที่สี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เส้นทางละลมลูกที่สี่สวยงามแค่ไหนครับ ตอนนี้กำลังเดินอ้อมกลับ
ไปยังละลมลูกที่สาม ลูกที่สอง และลูกที่หนึ่งครับ ภาพที่เห็นคือสะพานข้ามละลมลูกที่สี่ครับ ไฟสะท้อนในน้ำ นะฮะที่เราเพิ่งเดินผ่านจากฝั่งโน้นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ขณะนี้ท่านจะเห็นว่ามีไฟประดับตลอดเส้นทางของละลมลูกที่สอง ลูกที่สามและลูกที่สี่ครับผม ซึ่งกำลังเตรียมต้อนรับ บุรีรัมย์มาราธอน ทัวร์นาเมนต์ในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ สวยงามมากครับ ทุกท่านเห็นแล้วเมื่อเราเดินครบรอบระยะทางของการเดินออกกำลังกายและ jogging ของละลมลูกที่หนึ่ง สอง สาม สี่ รวมกันแล้ว สี่พันหนึ่งร้อย เมตรครับ สี่ กิโลเมตรกับ หนึ่ง ร้อย เมตรครับ พอดีเลยนะครับ เป็นเส้นทางที่สวยงามมากครับ เมื่อเดินครบแล้วก็มานั่งดูไฟ น้ำพุ ประกอบไฟแสงสีสวยงามอย่างที่ท่านเห็นขณะนี้ครับผม ในทุกๆวันครับ อีกหนึ่งสถานที่ มาตรฐานระดับประเทศครับ บุรีรัมย์ราชภัฏสเตเดียมครับ สนามกีฬากลางของมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ครับ ที่นี่มีลู่วิ่งมาตรฐาน แปด ลู่วิ่งด้วยกันครับ ซึ่งประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์นิยมมา jogging และก็เดินออกกำลังกายที่นี่ จะเปิดบริการตั้งแต่ สี่โมงเย็นจนกระทั่งถึง สองทุ่มหรือ สามทุ่มครับ ที่นี่นักวิ่งมาราธอนมืออาชีพนิยมมาใช้เป็นสถานที่สำหรับซ้อม ล่วงหน้าก่อนที่จะเข้าร่วมการแข่งขัน บุรีรัมย์มาราธอนในทุกๆปีครับ เมื่อฟ้ามืดลงนะครับ ทางมหาวิทยาลัยก็จะเปิดไฟส่องสว่างให้เป็นแบบนี้ครับ มีด้วยกันทั้งหมด แปด ลูกครับ ลู่ใน หนึ่ง สอง ก็สำหรับผู้ที่วิ่งเร็วครับ สาม สี่ ห้า หก ก็สำหรับผู้ที่วิ่งเหยาะๆหรือ jogging ครับ ส่วนลู่ที่เจ็ดและลู่ที่แปดนั้นก็สำหรับ ผู้ที่มาเดินออกกำลังกาย ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาพักผ่อน ท่องเที่ยวและซ้อม วิ่งล่วงหน้าได้ ณสถานที่ที่ ทีเคได้แจ้งไปครับ ขอบคุณมากครับสำหรับกดไลค์ Subscribe ติดตาม ขอบคุณมากครับ